การทำกิจกรรมต่างๆที่เราได้ตั้งเป้าไว้ ข้อหนึ่งก็คือฉันทะ แปลว่าความยินดี ยินดีทำหน้าที่ทำงานที่เราต้องการจะทำ เมื่อเรามีความยินดีเราก็จะมีข้อที่สองคือวิริยะ ความเพียร ความพยายาม ความที่เราจะ ทำงานได้อย่างสุดกำลัง แล้วเราก็จะมีข้อที่สามคือจิตตะแปลว่าความจดจ่อ จิตใจเราจะไม่คิดเรื่องอื่นละจะคิดแต่เรื่องงานที่เราต้องการจะทำเท่านั้น เมื่อเราทำแต่งานเดี๋ยวผลมันก็ต้องตามมา แล้วข้อที่สี่คือวิมังสา ความคิดใคร่ครวญ ด้วยด้วยเหตุด้วยผล เกี่ยวกับงานที่เรากำลังทำอยู่ ว่าเราขาดอะไรเกินอะไร ปรับไปปรับปรุงไปตามเหตุการณ์ใช้สติใช้ปัญญาใช้เหตุผล ถ้าเรามี อิทธิบาททั้งสี่ประการนี้คุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ความสำเร็จก็จะตามมาอย่างแน่นอนฉะนั้นก็ขอให้เรามีฉันทะ มีความยินดี จิตตะวิริยะมีความภาคเพียรจิตตะก็มีความตั้งใจใจจดจ่อกับการงาน วิมังสาก็คือใช้สติใช้ปัญญาใช้เหตุใช้ผล แล้วสิ่งต่างๆที่เราต้องการมันก็จะปรากฏตามขึ้นมาตามลำดับต่อไป ก็ขอฝากคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ให้ท่านทั้งหลาย ได้นำมาไปพินิจพิจารณา เพื่อประกอบภารกิจที่ท่านต้องการจะทำให้ถึงเป้าหมาย โดยทุกประการเทอญ